สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาเช็คอินกับ Street Food ไต้หวันนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศไต้หวันแล้วนะครับ ขอบอกเลยว่าของกินเนี่ยเรียกว่าถูกปากคนไทยหลายรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าร้านริมทางนะครับ และสำหรับรายการที่เราเห็นกันอยู่นี้เป็นร้านริมทางนะครับ หนุ่มสาวออฟฟิศก็จะมาซื้อกันประจำเลยนะครับ และสิ่งนี้เรียกว่าฟ่านถวน เป็นข้าวห่อไต้หวันนะครับ ข้างในมีเป็นไส้หลากหลายเลย เช่นหมูแฮม ผักดอง ปาท่องโก๋และหมูหยองครับ และสำหรับรายการนี้เรียกว่าตั้นปิ่น เป็นแผ่นโรตี มีไส้อยู่ข้างในนะคะ มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นไส้หมู ไส้ไข่ ไส้ข้าวโพด แล้วแต่ชอบแบบไหนก็แจ้งไปเลย ส่วนตัวเราชอบมากๆเลยนะครับ โรตีของที่ไต้หวันเนี่ยไม่ได้เหนียวเกินไปและอร่อยมากๆด้วย สำหรับรายการนี้มีหน้าตาคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ และที่เราเลือกก็คือเหอเฟินอี้หมี่ อี้หมี่คือข้าวโพดครับ สำหรับรายการนี้มีทั้งไส้ชีส ไส้สเต็กหมูด้วยนะครับ แล้วแต่เลือกเลย เมื่อฝนหยุดตกนะครับ ฟ้าก็เริ่มสว่าง ไปเที่ยวกันต่อเลยครับ ครั้งนี้เราจะไปบุกที่ตลาดซีเหมินติงในตอนเช้านะครับ ตอนเช้าเนี่ยของทานเยอะมากๆ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเห็นสีรุ้งเมื่อไหร่ ถนนเส้นนี้คือโซนซีเหมินติงครับผม สำหรับร้านนี้นะครับ ท่านใดรู้จักร้านชานมไข่มุกซิ่นหูถังนะครับ นอกจากจะเป็นร้านชานมไข่มุกนี้แล้ว ยังมีร้านอาหารของเขาเองด้วย ตามกันมาเลยครับ ร้านนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับร้านชานมไข่มุกเลยนะครับ รายการอาหารจานเด็ดของเขาเนี่ยก็คือเฉียวหลงเปาครับอ่ะก่อนที่จะไปถึงเมนูมาแอบชมกันก่อนครับ ว่าวิทยายุทธของเขาที่จะส่งมอบให้กับเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เสน่ห์ของมันคือความร้อนของอาหารนะครับ และการปรุงรสที่กลมกล่อม ถึงเวลาแล้วครับ เมื่อออเดอร์เสร็จก็เตรียมตัว และแล้วรายการแรกก็มาถึงครับผม ข้าวขาหมูครับ โอ้โห คากิก้อนเบอเริ่มเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าท่านใดชอบรายการนี้เนี่ย ต้องอย่าได้พลาดเลยครับ และสำหรับเมนูที่2นะครับ ก็คือหลู่โล่ฟั่นนะครับ ถือว่าเป็นอาหารจานหลักของคนไต้หวันเลยล่ะครับ และจานพิเศษสำหรับร้านนี้มาแล้ว เป็นเสี่ยวหลงเปาครับผม กัดที่หัวจุกดูดน้ำซุปออกมานะครับ โอ้โหหวานหวานตามด้วยเนื้อหมูปรุงรสชั้นดีครับ เมื่อทานร้านนั้นแล้วอย่าเพิ่งรีบอิ่มนะครับ ให้ขยับตัวมาแป๊บหนึ่งนะครับ พี่นาซาจะอยู่หน้าร้านอาดิแดดนะครับ มีขายชงโหยวปิ่งนะครับ เป็นแพนเค้กต้นหอม ซึ่งร้านนี้เนี่ยจะมีไส้หลากหลายให้เลือกเลยนะครับ ถ้ายังไงแล้วแวะทานดูก่อนนะครับ อร่อยมากครับร้านนี้ ถือว่าเด็ดโดยเฉพาะช่วงที่พี่เขาตีแป้งนะครับ เมื่อแป้งฟูแล้วเนี่ยยิ่งอร่อยเลยครับ ไม่เหนียวเกินไป และสำหรับเราลองเลือกทานเป็นไส้ทูน่าข้าวโพดและชีสครับ กลิ่นนี่เรียกว่าเตะจมูก หิวอีกรอบเลยครับเพื่อนๆ เริ่มคอแห้งแล้วครับ มาหาชานมไข่มุกทานกันดีกว่า ต้องร้านนี้เลยครับ ชิ่งฝูถังนะครับ และแล้วเราก็ได้ทานสมใจแบบไม่ต้องต่อแถวยาวนะครับ สำหรับชานมไข่มุกของไต้หวันเราต้องยกนิ้วให้เลยครับเพื่อนๆ หอมอร่อย อาจจะเป็นเพราะตัวนมของไต้หวันก็เป็นได้นะครับ และเป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้สำหรับเช้านี้นะครับ ต้องก๋วยเตี๋ยวอาจงครับผม สำหรับร้านนี้เนี่ยเราเคยมาในช่วงกลางคืนนะครับ ต่อแถวกันยาวมากๆ ครั้งนี้เลยเลือกจะกลับมาในช่วงเช้าครับ แล้วก็ได้ทานสมใจอยาก อร่อย ร้อนๆนะครับ หอมกลิ่นปลาแห้งนะครับ และมีส่วนผสมของหนังไก่และก็ไส้หมูด้วยนะครับ ทานชามที่1ต่อชามที่2นะครับ ฟินมากเลยครับเพื่อนๆ และเมื่อทานเสร็จแล้วก็เก็บให้เป็นที่นะครับ และนี่แหละครับ อีกหนึ่งโซนอร่อยของซีเหมินติงในยามเช้า เดินเล่นสักแป๊บหนึ่ง นั่งดูบรรยากาศที่ไต้หวันสักแป๊บหนึ่ง มาเจออีกหนึ่งร้านครับ เป็นร้านกาแฟ ร้านนี้รสชาติเด็ดครับ เห็นพนักงานเนี่ยต่อแถวกันเยอะเลย ทานแล้วดีดเลยครับผม และนี่คือร้านอู่ซื้อร้านนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านเครื่องดื่มที่อยากจะแนะนำเอาไว้ครับ เพราะว่าชานมไข่มุกก็อร่อยเหมือนกันเลย เมนูหลากหลายเลยนะครับ ลองแอบชมดูก่อนได้ครับผม เมื่อทานแล้วอร่อยก็จะยิ้มได้ครับ และนี่แหละครับ Street Food ของเราสำหรับคลิปนี้ ไทเปมีอะไรให้เราได้เลือกชิมได้ลิ้มรสกันเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดถ้ามีโอกาสได้มานะครับ ก็อย่าลืมลองแวะในสิ่งที่เราแนะนำเอาไว้ รับรองจะถูกใจและติดใจเลยครับผม และสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินกันที่โกเรียเอาท์เลทนะครับ ไม่ไกลจากสนามบิน มีของให้ช้อปปิ้งราคาพิเศษและอาหารอร่อยรอเราอยู่นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม